อย่าเก๊กไล่เลยมาขายเครื่องก็เอ๊ะดีโอาจะเตรียมซื้อมาขายลำไสาลำไงมานลำไงนี่มั่วบ้านลำไชากหรือล้อลื่มมามาอันลำไส้เราก็เลยจะมีแสงมาซื้อมาเท่าเฉป้าก็จะองเทาบ้า จะมีเพิ่มมาซื้อมะเฮาหน่อยอขันเขาอะไรซื้อลำไย,ยน้ำเฮาสุดป,ปะลำไยที่ทนี่สิบอกเริ่มลำไยนะเราจะมาขายนะโอ้ยเอาต้อโ่อหนึ่งนั่นมามาแล้วเห็นาหาป่าวฮลาลาบันโนมันลาเจี้ยแก้นนี่เลยเอ็ดแล้วอะ่ะ เขาเอ็นเอาจริงหรืเดี๋ยวนี้เนี่ยเนาะเท่าว่าเรื่องนี้มันยากเราเขาเอ็นมามายากก้นกว่าอะไรหรือว่าอาคมบอกโอ้เบล่งนี่แหละเขาเอ็นมาลำใหญ่ที่มาฟันนะนนี้ละมาลำใหญ่เท่าก็ยังเบิ้งนวยเลยลูกนี่ปีไม่้องจะมูฟันนี่เคยเห็นก็แค่แเตี้ยมเหลาเท่านั้นเหลาป้าก็เห็นกมาจีบมือหนึงไหมว้าวไราว่าไปขายโดยเฉพาะช่วงนี้มาจำอะไรนันโควิดเลย เขาขายเขาเล่าไปรเอ้ยเขาเล่าเอ้ยขายคนอื yeah, on so so you know ่นลอกมานี่หอมมาเอ้เออเขาเจอยองนั่นสองเฮาขายเขาไรเงินเอาไปเชื่ออื่นใส่เล่าไรเออปลาเปล่งมาเพื่อจะจิ้มมาจิ้มมึงวันนึงไห่โอ้เถอาว่ะอะไรจูยุกเมื่อฟ้าเขาเพื่อเล่าเอ้ยอันเดือดจูยุกุนเขาเพื่อเล่าเอออจะเลยจะไรเล่าว่ะปลาบุงเจ้าหลขับรถุนั่นฟ้าเริ่มหัน ตบน้านนิเอจอเล็กน้อยนวดจามไม่เม่อเลยจีลาโกนวดหน้าก็ติดเชียวเยฮ้ยหกันแล้วเาลม,มาหามกันเลยหลดหลกันโอ้ห กันบุฟเฟ่ก็ตั้มมินีเวอายมีตาอ๋ออืมอ้ย,ยมีตาน,นี่นี่นี่เห็นปะโอ้บา้าฟิดบ้อยู่นี่อ่ะเดี๋ยวอ้ายนี่เมียนเมาเราอ๋อกันบาเมียนกันชามา,มาเมาเราอ่ะเป็นจีนี่อ่ะกายบ้าทีนี่อ่ะเออเรียบร้อยมเมาเราอ่ะกันบา้าโหสุดเมียนเมาเราเลยเม,ม,มาน้ำปลานเพี้ยนโคตรน้ำปลาเลยโอ้ยบังบังนี่เลยกว,วนจบีบ้า เจอยนเเจอนกันเพื่อน่นอเพ่่เอวะเพื่อไอชุอ่ะออกบเอเนใจเลยจานี่เป็นเมืองมาสาม่ปีหน่าไอ้สองยูทูบมาไมอยังเลื่องจานีอ่ะป้ากว้าหูเลยแต่หูบ่ยับเอิญเช่จ้าหนอเจอนั่นเจอจ่าัยรุ่นจ่าไอ้สองยูทูบมาแล้วมีคนติดตามมาจ่าเลยงามหลายเป็นเมืองจานี้เขาว่าโอ้ เด็กจ้าอย่างเตยเตยจ้าเอ๊ะแต่ฝาตรงนี้ฝากันเป็นเมืองเลยย่าเอาความจริงมาเป่าเล่นไหมเฮ้ยเล่าหมอยิมเนาะอันนี้อ่ะแล้วท้าวช่วยพี่เทียันบอกว่าย่าเล่าเอาอ่ะช่วยเหรอเจ๊ก็ว่าปอบปอบจะช่องเลี้ยวหามาย่าเล่าขายเฉลี่ยขายขายแล้วมา nhớ yeah, anh đi có vui dòng và đi á làm đi mình mình đi。Uh. Siêu, làm mà U, của tổ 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 đi. làm dài ní mình phi mà làm mà <laughs> là mẹ in vừa lâu ấy ถ้อยถ้ยเจอเอ็ดอุบเต้นเจอตู้ละบ่เวมือนเล่าเลยเนาะโอ้ยไอกินเลยนะไอเป็นเมืองผาหลายปีแล้วนะเขเป็นเลยะชอบกินจักหน่อยโถ่โถ่เพื่อเล่าเอ้ยม้ออินสวยเดียวบินเน่คอยมีเงินไหลนี่ไว้วาย โอ้มีซ้ำแม่นางอยู่ลเลยเออกินบ่เตือนีว่าจะมีเงินเบอร์ควายเลยแม่หมาหนี้แค่นั้นอ่ะมีเงินเชกกอ,อล์ฟรวมหลายมานี้แค่มีเบอร์ควายมามามาเออหมดเลยล่าเจะบ้าลุงนี่เลยย้อนมาสมัยแล้วบอกมานี้มึงมีเบอร์เลยเบอร์ควายเบอร์คว,วียวเบอร์เลียว เบอร์ควายนึงบอเทลไลอธิบายฟังหน่วยนึงปัญหามึงมีเบอร์ควายนึงไรเอาเบอร์เบอร์เบอร์ปิดกาแฟนึงมาใช้เติมจังไรเบอร์หาห้อยนะฮู้แบบฮู้ว่าเบอร์ปิดกาแฟ่หาห้อยนีหาห้อยกีบนี่แล้วโอ้ผมมีนี่ตัวเบอร์เดี๋ยวกลอต่อเบอร์ควายนี่หรอเบอร์ควายนี่ตามาตักอี้ผมมีชามนั่งดูเดี๋ยวจ้าดูหรอเออดูก็ูเนาะจ้าจ้าเราโยน